สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเป็นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวตรงกลางรุ่นหลังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้นะ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันแล้วฝากไลน์แอดไว้ด้วย @toonunited V1 นะรวมไปถึงอยากเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเดียวกันดูที่หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์ที่ปักหมุดกดไปตามนั้นได้เลยนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของเด็กดื้อแห่งแมนเชสเตอร์ไม่ใช่สิเขายกเลิกสัญญาฉีกสัญญาไปเรียบร้อยสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะศูนย์หน้ากัปตันทีมชาติโปรตุเกสที่ลุยฟุตบอลโลกกาตาร์ 2022 อยู่ในตอนนี้นะในวัย 37 ปีตอนนี้เป็นนักเตะไม่มีสังกัดคือฟรีเอเจนต์สามารถเซ็นสัญญากับทีมไหนก็ได้ในช่วงต้นเดือนมกราคมนี้ก็ย้ายได้แบบฟรีๆเลยนะล่าสุดสื่อจากสเปนอย่างมาก้ารายงานเลยว่าทีมดังในซาอุดิอาระเบียอย่างอัลนาเซอร์ยื่นข้อเสนอให้กับคริสเตียโนโรนัลโดและจอร์จเมนเดสซูเปอร์เอเย่นของเขาเรียบร้อยแล้วสัญญา 2 ปีจะไปหมดในช่วงฤดูกาล 2025 นู่นเลยนะในวัย 37 ถ้ารับสัญญา 2 ปีไปหมดก็เกือบอายุ 40 ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกกันว่าสัญญาต่อปีนะนี่ฟังไม่ผิดนะต่อปี 173 ล้านปอนด์ต่อปีเจ๊ดำไปกดเครื่องคิดเลขมาแล้วนะกดออกมาเนี่ยหารออกมาแล้วสัปดาห์หนึ่งรับเงินต่อสัปดาห์นะ7 วันเนี่ยนะ 3.35 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ บ้าไปแล้วจะกลายเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในโลกตลอดกาลนะตั้งแต่เคยมีฟุตบอลเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้เลยนะก็ต้องรอดูกันแล้วกันนะว่าอัลนาเซอร์จะโน้มน้าวจิตใจคริสเตียโนโรนัลโดได้สำเร็จหรือเปล่านะโดยทีมนี้เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในซาอุดิอาระเบียเลยนะโดยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของซาอุไปถึง 9 สมัยโดยปีล่าสุดที่ได้คือปี 2019 นั่นเองนะแล้วมาก้าก็ยังระบุด้วยว่า ทีมในยุโรปหรือแม้แต่เมเจอร์ลีกเนี่ยก็ไม่มีทีมไหนสู้ค่าเหนื่อยของโรนัลโดเท่าที่อัลนาเซอร์ต้องการจ่ายสัปดาห์ละ 3.35 ล้านปอนด์บ้าไปแล้วรอดูแล้วกันว่าโรนัลโดจะตัดสินใจยังไงนะอ้าวแฟนๆคิดเห็นยังไงกับดีลนี้คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้แล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามเราไว้นะครับ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากแลกไปด้วย @toonunited V1 นั่นเองนะพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ